สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงแลงครับ เกือบ 6 โมงแลงอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ ได้มาแล้วครับ ลูกพริกแดงครับ เอาทีมพ่อวานไปขึ้นซอยครับพี่น้องครับ นี่ความสูงอยู่ที่ 120 พุ้นเด้อครับ นี่ครับ 120 หนาเป็นหนาครับ ตัวนี้ครับ หนาเป็นหนาครับ ผลงานบ่าวตึงผสมไว้อีกแล้วครับ ตัวนี้ครับ งัวคอกเดียวกันกับลูก KF68 ที่ลงมื้อวานครับ ตัวนั้นขายไปเรียบร้อยครับ ยังตัวนี้ครับ ลูกพริกแดงเพิ่งเอาขึ้นรถมาได้ครับ นี่ครับ อายุปีแล้วนะครับ ปี 3 เดือนแล้วครับ นี่ครับ ปี 3 เดือนแล้วพุ้นน่ะ ล่ามเสียกขาวไว้ บ่ทันแคะออก เดี๋ยวเปลี่ยนเสียกให้ใหม่ครับพี่น้องครับ เพราะว่าใส่เสียกขาวลากขึ้นรถครับ บ่ยอมขึ้นรถครับ นี่ เพราะว่าบ่มีท่าขึ้นก็เลยขึ้นยากแน่ครับ 15,000 คือเก่าครับพี่น้องครับ ไผสนใจลูกพริกแดง แดงแดงอ้วนๆ หนาๆ ครับ เนื้อหนังดี หนังหนาขนเรียบ นี่ครับ อาจสิยืนบ่งามปานใด แต่ว่างัวงามอยู่ครับ แดงดีขนาด เอ้ย เอ้ย ยกข้อขึ้น ยกข้อขึ้น นี่หน้าตาครับ เบิ่งหน้าตาครับ นี่เบิ่งหน้าตา นี่ ไปแม่ ตบหัวกะบ่ติง เขาเจ้าแทงดังมาแล้วครับ บ่าวตึงปาดออก แค่ย้อนแทงดังนี่ล่ะ พากันกุมแทง บ่แม่นมืออาชีพปานใดแทงครับ บ่าวตึงเลยปาดออก ให้ดังมันอั้นครับ ใส่เมาเอาพี่น้อง ใส่เมาเอาก่อน งัวงาม 15,000 เด้อพี่น้อง ส่งฟรี 200 โล ไผสนใจเห็นคลิปนี้ก็โทรหาบ่าวตึงได้เลยครับ หนังหนา หนังหนาอ่างดีแฮง นมสี่เต้าครับ งัวปี 3 เดือนแล้ว ใหญ่แล้วครับ ปี 3 เดือน 15,000 คือเก่าครับ พุ้นน่ะ ดีบ่บุ้ม คอกนี้เลี้ยงงัวดีแฮงครับ หนังหนาดีขนาด จักเพิ่นเอาหยังให้กิน พุ้นน่ะ ลูกพริกแดงของแท้ครับ ตัวนี้บ่าวตึงสมไว้ให้เพิ่นครับ ใบหลอดบ่มีให้ครับ ถิ่มหมด แต่ว่างวดหน้านี่สิมีใบมีหลอดทุกตัวครับ เพราะว่าคอกนี้บ่าวตึงสมให้บอกเพิ่นอย่าถิ่มใบถิ่มหลอดครับ อันผู้เฒ่าครับ ว่าเฒ่าออกลูกมานี่ถิ่ม บ่ทันออกลูกก็เสียแล้ว งวดนี้เก็บไว้ให้บ่าวตึงดีปานหยังครับ เดี๋ยวคอกนี้ถ้าออกลูกก็สิไปเอามาให้ครับ นี่ล็อตนี้หมดแล้ว เล็บงามนะครับ เล็บงาม เล็บดำปื้อๆ เล็บสั้นดี สักดี ขวัญจับดี อู้ หนังหนาดีขนาด ปี 3 เดือนแล้วครับ ปี 3 เดือนแล้ว น้องเพิ่นกำลังออก แม่ท้องได้8 เดือนแล้วตัวนี้ แม่ท้องได้8 เดือนแล้ว พูนนะ เบิ่งบั้นท้ายครับ เบิ่งบั้นท้ายเด้อ 15,000 เท่านั้นครับ ส่งฟรี 200 โล ขอผู้อยู่ใกล้ๆ นี่เด้อ ถ้ากาย 200 โลอาจได้เพิ่มค่าน้ำมันให้บ่าวตึ๋งเด้อครับ พี่น้องครับ งัวบ่ได้ฮ้องเพื่อครับ เอาราคาขายไปเลย แต่ส่งฟรี 200 โล เบิ่งครับ กกหางครับ กกหางใหญ่ๆ หลังเปเล็บเสียบ เพดดำปื้อๆ นี่ นี่ กำลังสิลึงเมา บ่าวตึ๋งผูกให้เพิ่นลึงเมาครับ เพราะว่างัวเพิ่นเพิ่งสนเคราใหม่ครับ ทุกเทื่อก็มีแต่ปล่อย บ่าวตึ๋งปาดนี่ ปาดออกบ่เกินอาทิตย์เดี๋ยวก็อั้นฮูคือเก่าครับ ใส่เมาไปก่อน นี่ อุ้ย หนาดีครับ ยืนนี่ดีอีหล่ะ ยืนนี่ดี ยืนนี่ดี ดึงหูก็บ่ติง แต่ว่าถ้าขึ้นรถคอกบ่าวตึ๋งนี่มีท่าเรียบร้อยครับ คือสิขึ้นง่ายอยู่ดอก ตอนไปเอาบ่มีท่าขึ้นครับ มันสูง เฮ็ดให้งัวขึ้นยากแน่ ใส่ทีมพ่อวานไปลากขึ้นรถเอาครับ สามคนจั่งขึ้น นี่ครับ ไผรอคลิปนี้ครับ ลูกพริกแดงครับ งามคือกันครับ 15,000 เด้อพี่น้อง ไผมักกะโทรมาเลย ส่งฟรี 200 โล ยืนงามๆ อีหล่า ยืนงามๆ ให้เพิ่นเบิ่งหุ่น เบิ่งหุ่นงามๆ แน่พุ้นนะ ต่างคอ พุ้นครับ งัว บรรยากาศเกือบ 6 โมงแลงคือเก่าครับ ค่าน้ำฝนตกแน่ครับ งัวขึ้นรถยากแน่ครับ ปี 3 เดือนแล้วเด้อครับนี่ ปี 3 เดือนแล้ว สิเข้า 4 เดือนแล้ว 15,000 คือเก่า เกี่ยวข้าวหรือว่าหลังปีใหม่อาจสิได้ผสมครับ แม่นี่ ลูกพริกแดง แบบหนาครับ หนาดี อ้วนดี บีบ่มีบุ้ม พุ้นเบิ่งต่างคอโลดพุ้นนะ ต่างคอเป็นลันเป็นลันเลยครับ พี่น้องครับ ไผอยู่บ่เกิน 200 โล เอาไปเลยครับ 15,000 ครับ นี่ครับ เป็นราคาขายเลยพี่น้อง นี่ เบิ่งครับ ไผสนใจโทรมาครับ พิกัดบ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ อุ้ย ต่างคอ คันถ่ายใส่แดดแฮงสิคักครับ แดงเป็นแดงเลยเลยนี่ ว่าฮู้ดีอยู่ เพิ่นไปแทงดัง ไปกุมแทงดังมันครับ ใส่ไม้ไผ่แทงก็บ่สอดง่ายก็เฮ็ดให้งัวแคะตื่มบัดนี้ นี่ เบิ่งครับงัวบ่ขี้ร้ายครับงัวฮู้ดี ตอนนี้เฮ็ดให้เพิ่นลึงเมาก่อนครับ สิผูกจ้องไว้ ทำความคุ้นเคยกับเมา ถ้ามีหมู่ปล่อยใส่กันนำหมู่เลยครับ เข้าคอกเดียวกันปล่อยใส่กันเลย ถ้ามีหมู่ งัวมักหมู่อยู่แล้ว เบิ่งตูดครับ เบิ่งบั้นท้ายครับ บั้นท้าย บั้นท้ายเพศดำปื้อปื้อ กกหางใหญ่ดี พุ้น กกหางใหญ่ดี เบิ่งสิดึงตูดมาให้เบิ่งครับ ดึงบั้นท้ายมาให้เบิ่ง มา ใส่แดดจักหน่อยนี่ พุ้นนะ โอ้ย ย่านตาสะ อันจุดด่างบ่แม่นหยังเด้อครับ ฮอยมือบ่าวตึ๋งครับ เป็นรูปขน ขนงัวเรียบดีครับ ขนงัวเรียบดี พุ้นเหลี่ยมเด้อครับ เหลี่ยมยุบๆ แดงจนเหลี่ยม เหลี่ยมยุบๆ เลย พุ้นเบิ่งครับ บั้นท้าย ท้ายต้นๆ ท้ายต้นๆ เอา ขอพิกัดอยู่ใกล้ๆ ครับพี่น้องครับ สนใจโทรหาบ่าวตึ๋งได้เลย บ่เกิน 200 โล ราคา 15,000 เอาไปไว้เฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ ถ้าเกินหั้นกะเพิ่มน้ำมูกน้ำมันไปครับ ว่าฮู้ดีอยู่นี่ นี่ พุ้นน่ะ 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 ของงัวเคยแต่ปล่อยนะ คอกนี่เพิ่นปล่อย นี่ สุดยอดอีกแล้วครับพี่น้องครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ฟ้าวโทรด่วนครับ ฟ้าวโทรด่วน มื้ออื่นจัดส่งครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวตึ๋งปทุมราช ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับผม